ที่จังหวัดนครสวรรค์คณะกรรมการจัดงานประเพณีตรุษจีนปากน้ำโพได้ทำการจุดประทัดทุกสี่แยกจำนวน สามสิบ จุด จุดละ หนึ่งพัน นัดที่เป็นเส้นทางหลักของขบวนในช่วงการแห่กลางวันของงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยให้ทำการจุดพร้อมกันในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาตรงเพื่อเป็นการช่วยขจัดปัดเป่าโรคภัยให้ชาวตลาดปากน้ำโพผ่านพ้นจากช่วงของโรคระบาดและนำมาซึ่งความสุขร่มเย็นเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป โดยนายเกรียงศักดิ์อัศวรัตน์ประธานคณะกรรมการจัดงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ได้นำคณะกรรมการร่วมการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครสวรรค์เพื่อนำเสนอแผนการจัดงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพในระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบหก กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ โดยที่นายสิริรัตน์ชุมอุปการผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์และคณะผู้บริหารจังหวัดได้รับฟังการนำเสนอแผนโดยได้มีมติอนุญาตให้มีการจัดงานได้แต่ต้องมีมาตรการการจัดงานเฝ้าระวังและควบคุมโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวด โดยสำหรับแผนการจัดงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในปีนี้ที่บริเวณศาลเจ้าชั่วคราวศาลเหนือและการแสดงอุปรากรจีนจำกัดทางเข้าออกเพียงช่องทางเดียวโดยจะมีผู้ดูแลจัดระเบียบรักษาระยะห่างในการรอคิวลงทะเบียนเข้าศาลเจ้าชั่วคราวมีจุดคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิลงทะเบียนก่อนเข้าและออกจากสถานที่โดยใช้แอปพลิเคชันไทยชนะและแบบฟอร์มลงทะเบียนมีเจลหรือสเปรย์แอลกอฮอล์ไว้บริการการจัดระเบียบในการเข้าไหว้เจ้าพ่อเจ้าแม่โดยการกำหนดจุดยืนไหว้และเว้นระยะห่างการเสี่ยงเซียมซีก็จะต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้ง ส่วนการนั่งชมการแสดงงิ้วก็จะกำหนดที่นั่งโดยเว้นระยะห่างและก็จะมีการทำความสะอาดอุปกรณ์ในบริเวณศาลเจ้าทุกชั่วโมงสำหรับคณะแสดงงิ้วก่อนเข้าพื้นที่ก็จะต้องมีการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงพร้อมส่งเอกสารรับรองการตรวจส่วนตัวนักแสดงคณะงิ้วก็จะต้องโหลดแอปพลิเคชันหมอชนะทุกคนรวมไปถึงการห้ามนักแสดงออกนอกพื้นที่การจัดงานและที่พักในช่วงงาน สิบสอง วัน สิบสอง คืนและจัดให้มีเจ้าหน้าที่คอยเดินตรวจตราให้มีการสวมใส่หน้ากากอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่บริเวณศาลใต้การแสดงอุปรากรจีน บูธผู้สนับสนุนที่บริเวณถนนริมเขื่อน บริเวณหน้าสมาคมไหหนำก็จะมีการจำกัดทางเข้าออกเพียงช่องทางเดียว โดยจะมีผู้ดูแลการจัดระเบียบรักษาระยะห่างในการรอลงคิว ลงทะเบียนเข้าศาลเจ้าชั่วคราว มีจุดตรวจคัดกรองวัดอุณหภูมิร่างกาย มีจุดคัดกรองเข้าออกบริเวณศาลเจ้า มีการลงทะเบียนเข้าและออกจากสถานที่โดยใช้แอปพลิเคชันไทยชนะ และแบบฟอร์มลงทะเบียนเช่นเดียวกัน
ทางคณะกรรมการจัดงานตรุษจีนนะครับ
เราจะต้อง มาในรูปแบบใหม่นะครับมาในรูปแบบใหม่อาจจะ
วันนี้เนี่ยเรามีกิจกรรมในการจุดประทัด
มีเฉพาะแห่กลางวันหรืออาจจะมีเฉพาะแห่กลางคืนแล้วอาจจะลด
นะครับ พร้อมๆกัน นะครับในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาทั้งหมดสามสิบแยก
จำนวนลงไปอะไรไป ก็อย่าไปสับสนนะครับ
การจุดประสงค์ในการ จุดประทัดในครั้งนี้เนี่ยเพื่อขจัดปัดเป่า
ให้ติดตามข่าวสารจากส่วนกลางนะครับ
โรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับโรคระบาด
ดูจากเฟซจากอะไรอย่างเดียวเนี่ยมันไม่
เพื่อให้ออกไปจากจังหวัดนครสวรรค์
ไม่ชัดเจนนะครับไม่ชัดเจนต้อง
นำพามาซึ่ง
ต้องดูจาก
ความสุขภาพที่แข็งแรงนะครับความเจริญรุ่งเรืองกลับสู่ชาวตลาดปากน้ำโพ
สื่อนะครับหรือว่าทางญาติอาจารย์พยายามประชาสัมพันธ์ให้ทราบตลอดนะครับ
นะครับ
ว่าไม่ได้มีการจัดงานเลยนั่นก็คือความศรัทธาและศักดิ์สิทธิ์ขององค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ที่ขจัดปัดเป่าโรคภัยในตอนนั้น
ครับ
เหมือนกับตอนนี้เลย
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าจริงๆจะว่าไปแล้วประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพเนี่ย ย้อนไปเมื่อหนึ่งร้อยปีก่อนเกิดขึ้นก็เพราะโรคระบาดนะครับ
ครับ
ประชาชนไม่รู้ไม่ไม่รู้จะมีวิธีในการรักษาอย่างไรจึงไปพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
นะครับ พอหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้เอาฮูมาเผาไฟนะครับมามา ดื่มเถ้าน้ำที่เป็นเถ้าของฮู
ไหนๆประชาสัมพันธ์แล้วก็ขอต่อเนื่องเลยนะครับ เกี่ยวกับการ
หายจากโรคระบาดทำให้ประชาชนเลื่อมศรัทธาเลื่อมใสองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่
ป้องกัน โควิดสิบเก้า สำหรับจังหวัดนครสวรรค์เรานะครับ
ตั้งแต่นั้นมาผ่านมาร้อยกว่าปี
คือช่วงนี้
เหตุการณ์แบบนั้นก็วกกลับเข้ามาอีก
คนป่วยยืนยันนะครับ ก็คือ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางทางคณะกรรมการจัดงานจึง
สี่คนนะครับสี่คน
จึงคิดว่า
ยืนยันสี่คนแล้วส่วนที่รอผลนี่ยังไม่ออก
สิ่ง
นะก็ยัง
นะครับสิ่งที่เรามองไม่เห็น
พวกเราก็ยังโชคดีนะครับถือว่าโชคดียังอยู่ใน
นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ย จะยังคงปกปักรักษา
พื้นที่แค่สีเหลืองนะครับแบ่งโซนเป็นสี่สีแล้วเนี่ย
ชาวตลาดปากน้ำโพอย่าง เช่นที่เคยเป็นมาเมื่อร้อยปีก่อนนะครับ
สีเขียวสีเหลืองสีส้มแล้วก็สีแดงตัว
ปีนี้
ได้รับ
ไปก็จะทำให้
คำแนะนำจากท่านผู้ว่านะครับโดยสถานการณ์ณตอนนี้นะครับ
ลำบากนะครับลำบากหน่อย
ครับ
ซึ่ง เรียกว่าการระบาดจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยอยู่ในจำนวนที่ทางภาครัฐบริหารจัดการได้นะครับถ้ายังคงสถานการณ์แบบนี้อยู่ซึ่งดูแนวโน้มแล้วก็น่าจะเป็นแบบนี้ไปนะครับ ถ้ายังคงเป็นแบบนี้อยู่เนี่ยทางท่านผู้ว่าก็อนุญาตให้จัดงานภายใต้มาตรการสาธารณสุขที่เราต้องนำเสนอแผนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทางคณะกรรมการจะต้องจัดงานนะครับ ด้วยความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ กิจกรรมต่างๆที่เป็นความเสี่ยงนะครับเราจะตัดทิ้งไปนะครับเหลือเพียงแต่งานประเพณีนะครับที่ที่ยังคงไว้นะครับ